อาคารสอง มาถึงโรงเก็บรถหน้าอาคารห้า ตอนแรกผมก็ อาจารย์สมยศก็เสนอว่าน่าจะมาตรงกำหนดหมดผู้อำนวยการเห็นว่ามันจะขาดช่วงกันงานมันจะแบ่งส่วนจึงทำยาวให้เห็นโอแขกเหลือมาเห็นความต่อเนื่องโอเคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าก็อย่างนี้อาจารย์เหมือนเดิมส่วนใหญ่ชุมนุมมีทั้งหมดหกสิบแปดชุมนุม ตรงนี้อลังการสร้างมากนะครับสารแดง ผมก็ครูถ้าครูจะแบ่งมีหน้าที่หลากหลายมากหนึ่งแข่งขันสอง สองอยู่กับ กลุ่มสาระ สาม ไอ เอส ต้องไปตัดสิน ไอ เอส ประมาณยี่สิบห้าคนมันเราก็คุยกันรายละเอียดถ้าเกิดวิ่งไปมานะครับมันก็ต้องมีวิธีการเอาเด็กไปเลยมาช่วยนักเรียนม สองกับม ห้าจะไม่ได้ร่วมการแข่งขันประมาณครึ่งวันนะ ประมาณครึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องตัดสินแล้วก็โชว์แขกบ้านเมืองโชว์ประธานช่วยดูผลงานช่วยตอบและต้องฝึกนักเรียนการ present ด้วยส่วนด้านล่างอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับรายการต่างๆในในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้แก้ไขนะครับ รายการหน้าหน้าสุดท้ายหน้าสิบครับ การบนเวทีกลาง ผมเอาของเดิมคร่าวๆ แต่นักกรรมการนักเรียน ที่จะประกวดพวกคอทเลนต่างๆก็ใช้ชื่อใหม่อะไรผมก็ฟังไม่ออกใช้ เอ ซี ซี อะไรนะ ของกลุ่มสาระต่างๆผมยังไม่กำหนดนะครับผมใส่ของเดิมผมใส่ของการพวกสภานักเรียนลงไป ผมจะคุยของของวิชาการอีกที่หนึ่งสักวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆท่านช่วย กิจการโดยเฉพาะกลุ่มภาษาต่างๆกลุ่มสังคมการแสดงบนเวทีศิลปะดนตรีการประกวดแข่งขันที่ควรจะโชว์นะครับ ประชุมวิชาการบอกอยากให้ขึ้นเวทีกลางไม่อยากให้มีหลากหลายเวทีเพราะมันจะแยกกันแล้วเด็กมันจะไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ก็เพียงแต่ทีนี้มีอะไรก็สอบถามหลังไมค์นะครับเดี๋ยวผมจะ มีคำสั่งคำสั่งงานพิเศษท่านคงได้รับใหม่แล้ว คำสั่งงานพิเศษทีนี้น้องใหม่ๆก็ค่อยเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีแก้ไขเพิ่มเติมคนคนทั้งคนแต่ผมจะไปบอกกระซิบนะครับ แต่ครับงานพิเศษเป็นงานหนึ่งเอาพูดตรงๆนะใช้ในการประเมินความดีความชอบด้วย ให้พูดให้เข้าใจบางคนไม่ทราบ ทีนี้อย่างเช่นเช่นเช่นผมเป็นหัวหน้างานประกันสมมติเฉยๆนะ ผมก็จะประเมินผู้ช่วยผม เช่นอาจารย์กอไก่ผมก็ประเมินให้ความดีความชอบเหมือนหัวหน้ากลุ่มสาระก็ประเมินลูกน้อง ฝ่ายวิชาการก็ประเมินหัวหน้ากลุ่มสาระเป็นลูกโซ่กันอย่างนี้หัวหน้าลูกเสือก็ประเมินลูกสมาชิกในกลุ่มเพราะฉะนั้น ก็หลักการก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ก็ครูอาจารย์ก็ตั้งใจทำงานอยู่แล้วก็แจ้งให้ทราบเป็นครูครูจะลืม งานอีกงานหนึ่งซึ่งเราจะ ของงานกลุ่มงานผมเหลืออยู่สองก้อนหนึ่ง คือทำซา เดือนต้นเดือนกุมภาใช้ซาแบบฟอร์มอาจจะปรับนิดหน่อยให้โยงกับ ไอ เอส ไอ จี Plan ซึ่งท่านจะต้องเตรียมทำด้วยนิดหน่อยเขียนข้อมูลสั้นๆง่ายๆ ทำซารายคนรายกลุ่มสาระรายงานรายฝ่ายส่วนของกองกลางใหญ่ของผู้บริการก็คือซาโรงเรียนคืองานประกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะนัดหมายในการประเมินตอนนี้งานประกันกำลังรวบรวมผลงานกิจกรรมโครงการกับงานแผนกำลังหัวหัวหมุนเลยครับ กำลังเอาหาข้อมูลมาเพื่อไปเตรียมให้ท่านช่วยประเมินว่าอยู่ระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าดีพอใช้ปรับปรุงยอดเยี่ยมตอนนี้เก็บข้อมูลอยู่ พอทำข้อมูลเสร็จปุ๊บก็ประเมินซา นะครับสุดท้ายแผนปฏิบัติการของอาจารย์กฤษก็จะมาพูดคุยกันว่า งบประมาณจะให้ท่านดูผลว่าใช้จ่ายอะไรมากน้อยขนาดยังไงในส่วนเงินเหลือคงจ่ายปรึกษาผู้บริการตรงนี้นิดนึงครับ เอ่อจะตัด จะตัดยอดชั่ว ให้ใช้ได้ ถึงไหนเมื่อไรยังไงหรือจะเงินเหลือโครงการนี้โยกไปใช้โครงการใหม่ได้ไหมหรือเขียนโครงการเพิ่มอันนี้ฝากเรียนผู้บริการ ชี้แจงให้รับทราบโดยตัวการอีกทีนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดูกันครับมีอะไรค้างๆ ไม่มี <laughs> โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไล่มาเนี่ย
วันนี้วันนี้พูดแบบกระชับกระชับ เอากิจการมาเชิญนะ กิจการบอกว่า วันนี้ยังไม่มีงานทั่วไปครับ เอาสักหน่อยนึง
ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านรองแล้วก็สวัสดีคณะครูทุกท่านครับ นิดเดียวครับฝ่ายบริการจริงแล้ว ฝ่ายบริการก็เกี่ยวข้องกับงานทุกงานเพราะว่าต้องเป็นเจ้าของ งานในการจัดสถานที่นะครับ เพราะฉะนั้น นักการนะครับนักการที่ทำงาน ในส่วนของงานพิเศษหรือเขตรับผิดชอบคุณครูท่านใดที่จะเสนอแนะอะไรนะครับที่ฝ่ายบริการจะมีแบบฟอร์ม การประเมินงานของนักการอยู่แล้วแต่ขอเรียนคณะครูอย่างนี้ว่าอยากให้ อยากให้ ประเมินในลักษณะสร้างสรรค์เพราะว่าตามที่ผมมาอยู่นี่สองปีนะครับปีห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า นะครับประมาณนั้น <laughs> ยี่สิบสามพฤศจิกาห้าแปด และปีนี้ก็ห้าเก้าก็สองปีครับ <laughs> ผมผมมองเห็น ความยากลำบากของ นักการและก็แม่บ้านนะครับ ซึ่งซึ่งทำงานหนักมากแล้วก็หนักตลอด เพราะฉะนั้นก็อยากให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูท่านใดอยากจะประเมินร่วมกับฝ่ายบริการ ซึ่งซึ่งผมก็ประเมินอยู่แล้วในในทุกๆวันนะครับ ในทั้งเขตรับผิดชอบและก็ส่วนงานพิเศษนะครับ ก็ขอเชิญท่าน ไป หยิบแบบฟอร์มแล้วก็ประเมินได้เลยนะครับ ว่าจะเสนอแนะอย่างไร ส่วนงาน ที่มีประจำอยู่แล้วก็คืองานซ่อม บำรุงในส่วนต่างๆนะครับขอบคุณท่าน หัวหน้าอาคารนะครับที่บันทึก ว่าตรงส่วนนั้น ยกตัวอย่าง หัวหน้าอาคารหนึ่งนะครับ อาจารย์กัลยาณีถ้าถ้าจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยท่านบอกว่ากระจกห้องน้ำ ของของคุณครู ด้านหลังซึ่งเป็นบานเกล็ดซึ่งไม้มันผุมาก เพราะนั้น ก็ให้ ฝ่ายบริการ ได้เปลี่ยนแปลงซึ่งก็ขอบคุณท่านคุณครูประคองนะครับ ท่านก็ ซ่อมให้โดยการใช้อลูมิเนียม ซึ่งก็คงจะไม่ผุอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ อีกส่วนหนึ่งครับของแม่บ้านครับของฝ่ายบริการก็คือ คุณ ธนพรน้อยพันธ์นะครับ ซึ่ง ที่เราคุ้นหูก็คือคุณอาลีนะครับ ซึ่งท่านเข้าไปสารภาพกับผมเองว่าท่านไม่ไหวนะครับ เพราะว่าสุขภาพ เพราะท่านป่วยเป็นโรคกระดูกพรุน เพราะนั้นท่านก็ได้ลาออกไป เพราะฉะนั้นผมก็ไปติดต่อที่โดยครูอนงนะครับ ติดต่อฝ่าย ธุรการนะครับ ให้แจ้ง แล้วก็ประกาศรับสมัคร ซึ่งตอนนี้ทราบว่ามีสองคนแล้วที่จะมาสมัคร ที่แจ้งตรงนี้ก็คืออยากให้คุณครู ทุกท่านซึ่งอาจจะมีญาติหรือใครก็ตามที่สนใจในงานนี้ก็เชิญมาสมัครได้ ซึ่งประกาศประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ ก็จะพิจารณารับ ครับขอบคุณมากครับท่านผู้การครับ
ครับ ตอบคำถามครูคงนิดนึง ครูคงถามว่าเงินงบประมาณ ถ้าเหลือจะทำอย่างไรตอนนี้คือ ก็มันยังไม่สิ้นปีการศึกษาเพราะนั้นจะยังไม่ตอบ <laughs> ดังนั้นก็คือท่านมีแผนที่โครงการอะไรก็ท่านก็ทำของโครงการของท่านปกติไปก่อนยังอยู่ในปีการศึกษาอยู่พอช่วงมีนาเราจะประชุมสรุปจะเห็นเงิน ว่ามันจะเหลืออะไรอย่างไรก็จะคุยโดยคณะกรรมการนะครับ เป็นเป็นคำตอบอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช่เป็นคนตัดสินคนเดียวเป็นกรรมการพิจารณาร่วมกัน ครับท่านอื่น ไม่มีนะครับเนื่องจากเงียบแปลว่าไม่มี นะครับ ลูกเสือนัดหมายอะไรไหมครับ ลูกเสือไม่นัด <laughs> เข้ามา
อาจารย์ครับผมนัดลูกเสือนะครับ ลูกเสือผมชี้แจงดังนี้ครับ ผมชี้แจงว่าลูกเสือมหนึ่งนะครับ ลูกเสือมหนึ่งผมจะชี้แจงเป็นระดับนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมอีกรอบหนึ่ง นะครับลูกเสือมหนึ่งนะครับเราจะเข้าค่ายยี่สิบเจ็ดมกราคมห้าเก้าที่ที่โรงเรียนเรานะครับจุดรวมพลนะครับจะเป็นใต้ถุนอาคารห้าช่วงกลาง นะครับเพราะฉะนั้นเด็กมาเด็กจะเป็นใต้ถุนอาคารห้าร่องกลางนะครับเสร็จแล้วนัดหมายเด็กนัดนัดหมายนะครับเด็กทั้งเด็กแล้วก็ผู้กำกับนะครับ ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นหมายเด็กแล้วก็ผู้กำกับด้วยนะครับเจ็ดโมงเช้า แล้วก็แปดโมงเช้าเนี่ยจะลาดสดุดีแล้วก็พิธีเปิดนะครับตอนนี้พิธีเปิดกำลังจะดูว่าที่อาคารห้าถ้าเปิดไม่ได้ก็จะเป็นที่หน้าอาคารสี่ นะครับเสร็จแล้วก็กิจกรรมของของของม หนึ่งนะครับเช้าเดินทางไกลประมาณแปดกิโลประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะครับบ่ายบ่ายจะเป็นเชือกเงื่อน แล้วก็ How do you do เสร็จแล้วพิธีปิดนะครับก็จะเป็นบ่ายสามครึ่งประมาณนะครับเด็กกับภูมิลำเนาก็ประมาณสี่โมงเช้าสี่โมงเย็นขอโทษครับส่วนยานพาหนะยานพาหนะนะครับจะขอรถโรงเรียนคือรถกระบะขาวนะครับการรับประทานนักเรียนจะรับประทานอาหารหนึ่งมื้อนะครับมื้อพักเที่ยงพร้อมกับผู้กำกับนะครับนี่คือของม หนึ่งม สองนะครับม สองเข้าค่ายยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้ามกรานะครับที่ค่าย พี เอส อำเภอคอนบุรีนะครับจุดรวมพลจะอยู่ที่สนามเทศบาลโนนสูงนะครับรถจะจอดตรงนั้นแต่เด็กจะเข้าไปในตัวเทศบาลนะครับนัดหมาย โนนาโนโนนาโนยิมครับแต่ผมเรียกสนามเทศบาลโรงนาโนยิมนะครับครับแต่ผมเรียกสนามเทศบาลขอไปครับ <laughs> ทีนี้นัดนัดรวมพลเจ็ดโมงเหมือนเดิมเด็กเจ็ดโมงผู้กำกับเจ็ดโมงนะครับเช็คชื่อแล้วก็แปดโมงออกเดินทางเราจะใช้รถทั้งหมดสิบคันนะครับรถทั้งหมดสิบคันนะครับถึงค่าย พี เอส ก็ประมาณสิบโมงนะครับ รถจะจอด รถขอโทษรถจะจอดด้านนอกนะครับเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปค่ายใน พี เอส จะมีสองค่ายลูกเสือจะอยู่ค่ายที่สองก็คือด้านในนะครับที่พักลูกเสือจะเป็นหนึ่งหลังหนึ่งหลังใหญ่ เนตรนารีก็หนึ่งหลังใหญ่ทั้งลูกเสือเนตรนารีมันจะเป็นบรรจุได้ประมาณห้าร้อยคนมันเป็นสองเตียงซ้ายขวานะครับ ที่พักนะครับส่วน ที่พักของผู้กำกับนะครับผู้บริหารหนึ่งหลังแล้วก็ผู้กำกับชายหนึ่งหลังใหญ่รวมนะครับแล้วก็ผู้กำกับหญิงก็ประมาณหนึ่งหลังใหญ่นะครับแล้วก็กันไว้ให้วิทยากรด้วยอาจจะมีการลื่นไหลในที่พักนะครับผมแจ้งคร่าวๆกิจกรรมของม สองนะครับบ่ายเดินทางไกล นะครับเย็นสุตกรรมกลางคืนผู้พิทักษ์ป่า ยี่สิบแปดเช้าผจญภัยบ่ายสร้างโมเดล เย็นเตรียมเล่นรอบกองไฟและก็คืนก็เล่นรอบกองไฟนะครับก็กลับ พิธีปิดก็ประมาณแปดโมงเช้าเดินทางกลับนะครับก็ประมาณเก้าโมงครึ่งถึงบ้านเราก็ประมาณเที่ยงนะครับยานพาหนะที่จะใช้ไปนะครับที่จะใช้ในการดูแลค่าของมสองนะครับเป็นรถตู้เก่านะครับอาหาร ของเด็กทั้งครูนะครับจะเป็นหกมื้อมื้อบ่ายเย็น เช้าบ่ายเย็น ถูกไหมครับ อ่าถูกครับแล้วก็ตอนเช้าแล้วก็ตอนเช้าครับเด็กจะเป็นสองอย่างมื้อละสองอย่างนะครับผู้กำกับจะเป็นมื้อมื้อหนึ่งจะมีสามอย่าง การทานข้าวของผู้กำกับผู้กำกับนะครับก็จะเป็นที่ทานรวมนะครับพร้อมกับมีสามารถประชุมประชุมปรึกษาหารือในการจัดกิจกรรมในในเรื่องเรื่องทุกๆเรื่องนะครับส่วนมสามครับมสามเราเข้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับที่ที่โรงเรียนนะครับ จะใช้จุดรวมพลนะครับใต้ถุนอาคารสี่ช่วงกลาง นะครับนัดหมายก็เจ็ดโมงเช้านะครับพิธีแปดโมงก็ราชดุลเปิดกองนะครับเปิดกองก็ก็ที่หน้าอาคารสี่ นะครับ ที่พักของลูกเสือนะครับจะใช้หอประชุมนะครับลูกเสือลูกเสือจะใช้หอประชุมนะครับส่วนเนตรนารีจะใช้อาคารสี่ชั้นสามรู้สึกว่าจะเป็นป้า ป้าภาษาอังกฤษครับจะใช้อาคารสามป้าพุทธหรือเปล่าครับป้าพุทธอาคารสี่ชั้นสามนะครับรบกวนป้าพุทธช่วยดูแลให้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับผู้กับผู้กับก็ผู้กับชายน่าจะลื่นไหลเอานะครับส่วนผู้กับหญิงนะครับจะให้พักหนึ่งห้องจะมีหนึ่งห้องให้ที่อาคารสี่ชั้นสามหรือ อาจจะรบกวนน้องป๊อปห้องสมุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่เขตนะครับ ต่อไปนะครับห้องน้ำ ห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชายห้องน้ำชายที่อาบน้ำนะครับตอนนี้กำลังปรึกษาหรือกับพี่พิชิตกำลังกำลังตกลงกันว่าจะเป็นอาคารห้าหรือ ห้องน้ำที่เด็กใช้ตรงนี้ครับมีสองที่ที่เรากำลังคิดดูว่าจะใช้ตรงห้องน้ำที่ที่ที่นักเรียนชายเข้านะครับอาบน้ำอาบอะไรพร้อมเลยส่วนผู้หญิงก็เป็นอาคารสี่นะครับกิจกรรมของมสามนะครับเช้าเดินทางไกลบ่ายดูยูดูตอนคืนเล่นรอบกองไฟ วันรุ่งขึ้นตอนเช้าผจญภัยแล้วก็ ตามพิธีปิดก็ประมาณเที่ยง นะครับยานพาหนะที่ขอใช้นะครับจะเป็นรถหกล้ออาหารก็จะเป็นสี่มื้อสี่มื้อคือบ่ายเย็นเช้า เที่ยง นะครับโอเคนะครับสี่มื้อก็ประมาณสองอย่างนะครับส่วนยุวกาชาด ยุวกาชาดเข้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับที่ พี เอส เหมือนเดิมนะครับจุดรวมพลจะเป็นที่โรงเรียนใช้บริเวณสนามบาสนะครับ ก็ศูนย์เจ็ดผู้กำกับเช็คชื่อนะครับก็ออกเดินทางแปดโมงนะครับรถที่ใช้ก็ประมาณรถที่ใช้สิบคันนะครับถึงค่ายก็ประมาณ สี่โมงเหมือนเดิมครับรถจอดด้านนอกค่ายจะเป็นค่ายแรกนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับที่พักของยุวกาชาดนะครับก็ประมาณสี่หลังของของนักเรียนนะครับยุวกาชาดสี่หลังส่วนผู้นำหน่วยชายประมาณหนึ่งหลังผู้นำหน่วยหญิงประมาณสามหลังวิทยากรหนึ่งหลัง ที่พักของผู้กำกับอาจจะมีการลื่นไหลครับส่วนกิจกรรมวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ายก็จะเป็นผจญภัยกลางคืนพิธีเทียน วันรุ่งขึ้นเช้าจะเดินทางไกลบ่าย ทักษะวิชาการ กลางคืนเล่นรอบกองไฟนะครับวันรุ่งขึ้นก็พิธีปิดก็ประมาณแปดโมงเดินทางกลับก็ประมาณเก้าโมงครึ่งกับผู้เดินทางมาถึงบ้านเราก็ประมาณบ่ายประมาณเที่ยง ยานพาหนะที่ของใช้นะครับรถสี่ประตูนะครับอาหารก็เหมือนเดิมครับหกมื้อมื้อละสองอย่างของเด็กผู้กำกับก็หกมื้อมื้อละสามอย่างแต่นี้ตอนช่วงเดินทางไปนะครับ รถจะมีรถรถตำรวจทางหลวงนะครับจะจะนำลูกเสือนะครับจะนำลูกเสือไปก่อนเสร็จแล้วก็ ยุวะตามจะตามเป็นขบวนเดียวส่วนรถของตำรวจทางหลวงกี่คันนั้นการประสานเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยุพินจะประสานให้ทั้งไปและกลับนะครับการเดินผมแจ้งคร่าวๆเท่านี้และอีกอย่างหนึ่งครับ เราใช้ระบบข้อตกลงปีที่แล้วเรื่องของผู้กำกับ นะครับก็คือม หนึ่ง ดำเนินม หนึ่งรับผิดชอบหนึ่งวันคือวันพุธม สองรับผิดชอบจันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ยุวกาชาดเหมือนกันส่วนม สามก็รับผิดชอบวัน พุธกับพฤหัส ส่วนวันที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ถือว่าเป็นยกผลประโยชน์ให้กับผู้กำกับเพราะเราใช้ระบบเวียนนะครับส่วนใครไปไม่ได้จริงๆแล้วผมไม่จะไม่พูด ต้องต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านผู้อำนวยการและและผู้บริหารนะครับที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตในกรณีที่อาจารย์ไปไม่ได้แต่ผมอยากฝากอาจารย์ว่างี้ครับเราเอาเด็กไปเข้าค่าย มันค่อนข้างจะเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าผู้กำกับ ช่วยกันในการไป ยกเว้นอาจารย์ที่ไปไม่ได้จริงๆผมเข้าใจอยู่อย่างเช่นน้องกุ๊กอย่างเงี้ยครับน้องน้องเขาท้องก็ไปก็ลำบากก็น่าที่จะอนุโลม แต่สำหรับอาจารย์ที่ที่ที่จะไปได้น่าที่จะให้ช่วยนะครับช่วยดูแลเด็กนะครับเพราะว่าในบัญชีรายชื่ออาจารย์จะต้องรับผิดชอบผู้กำกับกลุ่มกองที่อาจารย์จะต้องรับผิดชอบนะครับทั้งขึ้นรถ ทุกอย่างอาจารย์จะต้องรับผิดชอบส่วนรายละเอียดลึกๆจะมีการประชุม ผู้กำกับในแต่ละม หนึ่งม สองยุวจะรับผิดชอบผมขออนุญาตดังนี้นะครับพอดีว่าผมยังไม่ได้ขออนุญาตน้องน้องน้อง น้องชัยยันนะครับ พอดีเรียกผิดปากครับต้องขออภัย พอดีว่าผมจะมีการนัดหมายอยู่สี่สามช่วงช่วงแรกคือวันที่ยี่สิบสองคือวันพรุ่งนี้นะครับในคาบโฮมรูมนะครับคาบโฮมรูม วันที่ยี่สิบห้าช่วงพบระดับ นะครับวันที่ยี่สิบหกคาบแปดคาบเก้าโดยโดยม หนึ่งใต้ถุนอาคารห้า ม สองม สองใต้ถุนอาคารสี่ม สามโรงอาหารแต่นี้ยุวกาชาติวันพรุ่งนี้น่าจะมีพรุ่งนี้ ยุวกาชาติน่าจะมีหาตอนแรกว่าจะเป็นหอประชุมแต่นี้หอประชุมเขาจะจัดเตรียมการผมก็เลยขอไปที่ศาลาแดง นะครับศาลาแดงนะครับเข้าข้าวการเข้าค่ายผมแจ้งตอนนี้รายละเอียดเดี๋ยวแต่ละชุดจะชี้แจงอีกทีหนึ่งแต่นี้พอดีว่าท่านผู้บริการห่วงเรื่องเรื่องช่วงที่เราจะไปนัดหมายเด็กจะมีช่วงเด็กม.ปลาย ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะต้องให้ม.ปลายเนี่ยอาจจะให้เด็กอยู่ที่ห้องผมผมไม่แน่ใจ ว่าถ้าอยู่ให้เด็กอยู่ที่ห้องประจำห้องแต่ก็ ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเผื่อเด็กมันเป็นอะไรหรือยังไงเราว่าอีกทีหนึ่งแต่นัดหมายอย่างนี้นะครับหรือถ้าผู้บริการลอง ครูให้คำตอบพี่ได้แล้ว เช่นเช่นหมายความว่าครูเนี่ยไปอยู่ตามจุดม หนึ่งม สองม สามที่รับผิดชอบลูกเสือเนตรยุวะจะมีเด็กมปลายจะมีเด็กมปลายจะมีเด็กมปลายอยู่ที่เราไม่ได้ดูแล ก็เลยห่วง อ่าถ้างั้นให้ไปที่ห้องประจำนะครับแต่ที่ห้องประจำก็อาจารย์ลองคุยกับเด็กดูว่าเราไม่อยู่ให้ช่วยดูแลตัวเองเด็กมปลายไม่น่าจะมีปัญหาเนาะครับ พี่เลยไม่ได้ขออนุญาตครู ครับให้หัวหน้าอาคารดูไปเลยนะครับ ผมมีเรื่องแจ้งตอนนี้อาจารย์ท่านใดจะสอบถามมีไหมครับ ไม่มีขอบคุณครับ
เอ่อแจ้งของครูฝรั่งนะครับครูฝรั่งก็ทำงานก็ได้รับเงินเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ผมก็จะพิจารณาให้ช่วยในฐานต่างๆให้เหมาะสมโดยจะเน้นอยู่กับครูชาวต่างชาตินะครับเดี๋ยวผมกำลังพิจารณาดูขอบคุณ
ครับครูฝรั่งอยู่กับครูต่างชาติ เซลล์คง ก็ก็เรานี่แหละคนไทยเราก็ต่างชาติชาติต่างชาติกับเขา ขอบคุณมาก เอ่อ นิดหนึ่งลูกเสือเนตรนารีฝาก อันหนึ่งคือต้องมีหนังสือขออนุญาตผู้ปกครองต้องมีผู้ปกครองเซ็นอนุญาตถึงไปได้นะครับถ้าเขาไม่อนุญาตก็คือไม่บังคับไปความหมายก็คือ ต้อง ทำยังไงให้เขาเข้าใจอ่ะเนาะ เช่นว่าสมมติว่าผู้ปกครองไม่ได้ให้ไปแต่เราให้ไปอันนี้มันก็จะไม่ได้แต่หลักการก็คือเราก็บอกมันเรื่องของการผ่านเกณฑ์ประเมินอ่ะก็ส่วนใหญ่เขาก็จะอนุญาตอยู่แล้วมันไปทัศนศึกษาอนุญาตหมด <laughs> ส่วนใหญ่จะประมาณนั้นแต่ต้องมีหนังสืออนุญาตผู้ปกครองประการที่หนึ่งการที่สอง เรื่องความปลอดภัยครับทั้งการเดินทางไปกลับแล้วก็ช่วงที่ทำกิจกรรมที่ค่ายนะครับก็คุณครูก็ต้องช่วยเป็นผู้วิตาช่วยกันดูแลแบ่งเวรแบ่งอะไรกันดูแลให้ตลอด เพราะว่าช่วงนั้น ช่วงนั้น ทางผู้บริหารก็ต้องจัด ผู้ไปดูแลพวกเราเพราะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมยังอยู่ที่นี่จะได้ร่วมกิจกรรมได้ที่ยี่สิบแปด ตัวผมเองไม่อยู่แต่จะมีทีมรองให้อยู่นะครับส่วนม.ปลายจะอย่างไรเดี๋ยวขอหารือกับทีมพรุ่งนี้นะว่าจะทำอย่างไรกับม.ปลายแต่ทางกิจการทางวิชาการเรามาคุยกันว่าจะอย่างไรกับม.ปลายนะครับ เพราะ เมื่อสักครู่บอกว่าอยู่ที่ห้องอะไรนะเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับม.ปลายม.หกม.หกติวใช่ไหม ตีม.ห้า อ่ะเดี๋ยวขอคุยพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวจะยาวเนาะหาทางออกร่วมกันนะครับ อีกเรื่องนะครับตอนท้ายแล้วสรุปสรุปสรุปก็คือฝากวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสมาชิกสหกรณ์สามสิบท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับคนละ ไม่เกินแปดหมายเลข ส่วนหมายเลขไหนมีใครบ้างเดี๋ยวผมจะส่งไปทางไลน์แล้วกันคงไม่อ่านให้พวกเรา ทราบแล้วเป็นเป็นตัวจะมีโบชัวอยู่กับท่านรองเดชาค่อนข้างหลายเบอร์เดี๋ยวรองเดชาก็ประสานแจกไปยังคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกนะครับ แล้วก็ เน้นย้ำขอข้อมูล ในหลังหายไปแล้ว นี่ขอข้อมูลกรรมการพระป่านะครับกรรมการพระป่าหนึ่งของของศิษย์แต่ละรุ่นศิษย์เก่าแต่ละรุ่นอันที่สองก็คือในห้องเรียนเราจะเป็นชื่อของผู้ปกครองเป็นกรรมการเครือข่ายหรือจะเป็น อะไรก็แต่ละห้องเตรียมมานะครับจะได้พิมพ์ให้นะครับเราก็จะได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เตรียมการเนิ่นๆนะครับพอช่วงมีนานั้นนักเรียนไม่อยู่ก็วางแผนว่ามีนา ตอนนั้นห้องไหนใครจะมาอย่างไรนักเรียนใครจะมาบ้างก็เตรียมประชาสัมพันธ์กันนะครับก็ตั้งเป้าว่าเป็นไปได้ ถ้าปีเดียวสำเร็จตามเป้าเลยก็น่าจะดี <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ต้องมีความหวังร่วมกันต้องมีความฝันร่วมกันมีจินตนาการร่วมกันถึงจะสำเร็จตามเป้านะครับก็เชื่อในความศรัทธาของพวกเราที่มีต่อสถาบันของเรานี่แหละนะครับจะได้สำเร็จตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คงประมาณนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานโรงเรียนเราตลอดมานะครับ คง ไม่มีอย่างอื่นแล้วเอาครับขอปิดการประชุมครับขอบคุณครับ อะไร ใครนะ เอาปกครองเห็นยกมือ bye bye ผมก็เลยไม่ได้ให้พูด <laughs> ปกครอง
อาจารย์วิทยาครับเรียนเชิญแป๊บนึงครับ
เจเตอร์เตอร์ วินัยวินัย
เชิญอาจารย์วิทยาแป๊บนึงครับ
เตอร์เตอร์วินัย วินัยวินัย